หัวหน้าช่างภาพสุดทนปมข่าวลุงพลลาออกช่องดังขอความเน่าเฟะ หัวหน้าช่างภาพช่องดังประกาศลาออกหลังทนไม่ได้ปมเสนอข่าวลุงพล ไม่สามารถท้วงติ่งได้ วันที่ 9 กันยายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่า หัวหน้าช่างภาพสถานีโทรทัศน์แห่งหนึ่งได้โพสต์ข้อความระบายผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวเกี่ยวกับการเสนอข่าวของลุงพลของน้องชมพู่หรือนายชัยพลวิภาซึ่งกำลังถูกพูดถึงอย่างมากในโซเชียลมีเดีย โดยระบุว่าขอโทษกับความเน่าเฟะกรณีลุงพลป้าแตนและบ้านกกอก จากน้ำมือของสื่อมวลชนอย่างพวกเรา ที่หยิบยื่นให้กับสังคม ตลอด 4 เดือนที่ผ่านมา ผมทำหน้าที่เป็นหัวหน้าช่างภาพข่าว ของหนึ่งสถานีโทรทัศน์ ที่นำเสนอข่าวนี้มาโดยตลอด ผมทำหน้าที่มา 6 ปี ตั้งแต่วันแรก ของการออกอากาศ จนวันนี้ไม่สามารถอดทนกับเรื่องที่เกิดขึ้น และ ได้ตัดสินใจเดินออกมาแล้ว จากคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ที่ถูกนำเสนอโดยสื่อมวลชนกลุ่มหนึ่ง และ ผมคือหนึ่งในนั้นที่มีส่วนทำให้คดีความหนึ่งคดี เรียลิตี้ชีวิตของลุงพลป้าแตน เรียลิตี้ความแตกแยกของครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ชีวิตคนในหมู่บ้านกกอก เรื่องไสยศาสตร์ความงมงายและการมอมเมา เราขายข่าวรายวัน เราหน้าไม่อาย เราไม่สนผิดถูก เราไร้จรรยาบรรณ คือสิ่งที่สังคมตั้งถาม
คำ
และมันถูกต้องทั้งหมด เรานำเสนอเรื่องราว ที่ห่างไกลจากสิ่งที่ควรจะเป็น จนกลุ่มไม่กล้าประโยชน์และปล่อยให้กลุ่มคนที่ต้องการผลประโยชน์จากเรื่องนี้ เข้ามารุมถึง เราอยากได้กระแส และต้องการเพียงแค่ ยอดคนดูยอดกดไลค์ยอดกดแชร์ บางครั้ง แก้ต่างว่า สิ่งที่เกิดขึ้น สื่ออย่างพวกผมทำไป เพื่อตอบสนองความกระหายใครรู้ของคนในสังคม หรือช่วยเหลือชาวบ้านสองคนได้มีชีวิตที่ดีขึ้นไม่ใช่แค่สิ่งนั้นแน่นอน มันคือผลประโยชน์ทั้งนั้น ยอมรับกันสักทีเถอะว่า เรา คือตัวแปรสำคัญ และเป็นจุดเริ่มต้น ที่ทำให้เกิดความบิดเบี้ยวทั้งหมดนี้ เพราะ เรา หิวกระหายเรตติ้งกันเหลือเกิน เรตติ้งคือทุกสิ่งทุกอย่าง เรตติ้ง คือปัจจัยจะบอกได้ว่า คุณอยู่หรือไป และเรตติ้งก็กลายเป็นข้ออ้าง ที่ทำให้คนบางกลุ่มยอมทำทุกอย่าง เพื่อให้ได้มา ผมเป็นคนหนึ่ง ที่รับรู้เรื่องราว ที่ถูกสร้าง ปั้นแต่งและถูกนำเสนอผ่านหน้าจอมาโดยตลอด และตั้งคำถามกับตัวเองเสมอว่า พวกเราทำอะไรกัน มันไม่ใช่ปรากฏการณ์ ไม่ใช่ความแปลกใหม่ ไม่ใช่อะไรทั้งสิ้น วันนี้ ผม ซึ่งระลึกเสมอว่า ตัวเองเป็นหนึ่งในฟันเฟืองที่ทำให้เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ และพยายามจะแก้ไข อะไรบ้างแต่สุดท้าย ผมขอยอมแพ้กับความบิดเบี้ยว และยอมรับว่า ตัวเองไม่สามารถท้วงติงหรือเปลี่ยนแปลงอะไร ที่เกิดขึ้นจากต้นทาง ทุกอย่าง ยังดำเนินต่อไป ด้วยเหตุผลที่สรรหากันมา ผมขอโทษกับสิ่งที่ เกิดขึ้น ทั้งหมด และหวังว่าเมื่อเหตุการณ์จบลง ทั้งเราและคนดูบางกลุ่ม น่าจะได้บทเรียน จากเรื่องนี้บ้างและขออย่าเหมารวมว่า สิ่งที่เกิดขึ้นคือภาพทั้งหมดของสื่อมวลชนผมยืนยันว่าในสภาวะที่มีปัจจัยหลายอย่างที่ต้องเผชิญ วันนี้ ยังคงมีเพื่อนสื่อมวลชนที่พยายามทำหน้าที่ของตัวเองทำหน้าที่ของสื่อ อย่างที่ควรจะเป็น ให้ได้ดีที่สุด ผมขอบคุณและขอให้กำลังใจเพื่อนสื่อมวลชนที่ยังยืนหยัดทำหน้าที่อย่างถูกต้องต่อไป ซึ่งผู้โพสต์ได้ลงชื่อพร้อมติดแฮชแท็ก แบนระบบก่อน แบนลุงพลเถอะ